สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย บ่ายๆวันนี้คุณตาก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่มีความด่าง สวยสด งดงามไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้คืออะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่แหละ คือฟิโลเดนดรอน เบอร์เบิลมาร์คด่างท่านผู้ชมเออ มันก็จะมีทั้งใบด่างและไม่ด่างเนาะท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไร เห็นไหม เบอร์เบิล มาร์ค ภาษาอังกฤษแน่นอนท่านผู้ชม เป็นต้นไม้ต่างประเทศแน่นอนเห็นไหมเนี่ยอ่า เพราะมีชื่อว่าฟิโลเดนดรอนตระกูลฟิโลเดนดรอน ใครที่ ปลูกต้นไม้ชนิดนี้ประเภทนี้ก็จะรู้จัก โอ้คุณตาวิถีไทย ฟิโลเดนดรอนนี่มีหลายชนิดใช่ไหมถูกต้อง ฟิโลเดนดรอนเบอร์กินฟิโลเดนดรอนกุมารทองเรียกทรัพย์ฟิโลเดนดรอน เบอร์เบิลมาร์กนี่แหละแล้วก็มีฟิโลเดนดรอนหลายๆสายพันธุ์นะ แล้วก็เบอร์เบิลมาร์กด่างนี่ก็จัดอยู่ในตระกูลที่มีความสวยงามนะ คือว่าเป็น ที่มีคล้ายๆว่ามีตระกูลลุนชาติว่าง่ายๆไปอ่าฟิโลนี่ ฟิโลดารงดาราเอามาจับ เอามาถือ อ่านี่ต้นนี่มีมีความด่างอยู่สองชนิดที่คุณตาสังเกตได้ก็คือนี่ด่างเหลืองเห็นไหม ด่างเหลืองอันนี้ด่าง สามกษัตริย์เลยแหละเหลืองเขียวแล้วก็เขียวอ่อนนะสามกษัตริย์อันนี้สองฮับ สีเขียวสีขาวครับอันนี้ สีแบบขาวเกือบทั้งใบนะอันนี้เหลืองเกือบทั้งใบ นะอันนี้เป็นด่างๆเป็นแต้มๆอันนี้ขาว ด่างอันนี้เหลืองตัวนี้เหลืองทั้งใบเลยเนาะ ที่ให้ดูนี่เพราะว่าเขาเป็นต้นเดียวกัน อืม แม่นอยู่บอกคุณตาวิถีไทยบ่แม่นมีสองต้นบอกเขาเอามาผูกใส่น้ำกันเพิ่นว่า
อันนี้เขียวเหลืองฝั่งนี้
สังเกตดูอ่าสังเกตดูตัวนี้
เขียวเหลือง
มันมีต้นเดียวนะท่านผู้ชมเอ้ยนี่มีต้นเดียวแล้วก็มาอ่า
ฝั่งนี้เขียวเหลือง
เขียวเหลืองก็มีนี่นี่เห็นไหมนี่
ใบใหญ่เนี่ย
เขียวเหลืองเขียวขาว เขียวเหลืองเขียวขาวนะนี่นี่ อ่าอันนี้เขียวขาว ด่างๆ เขียวเหลืองกับเขียวขาวสลับกันนะ มันก็สิเป็นคล้ายๆกับถุงเงินถุงทองนั่นแหละ คู่ข้างหนึ่งขึ้นมาเป็น ขาว ทองอีกตัวหนึ่งเป็นขาวเขียวนะถุงเงินถุงทองคือกันต้นเดียวกันอันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันเนาะอันนี้เขียวทั้งหมดเลยมีไหมมีอยู่ในต้นเดียวกันนี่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  อยู่ในต้นเดียวกันนะนี่สังเกตเบื้องที่ว่ามันบ่มีสองต้นก็คือว่า มันขึ้นมาจากแม่ต้นเดียวแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นราก ลงมาหาดินเนาะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคุณตาวิถีไทยรีวิวเสร็จแล้วก็จะไปแยก นะ วิธีการแยกแล้วก็จะตัดเอาตัวที่มีราก ไปปักชำในกระถางใหม่นะให้เขาเกิดต้นใหม่ขึ้นมา นี่เห็นบอก งามงามคุณตาวิถีไทยต้นนี้ อย่าบอกนะนี่คือสมาชิกใหม่ถูกต้อง ท่านผู้ชมเอ้ย ก็ได้มาเมื่อเช้าแหละนะไปตลาดสมาชิกใหม่บ้านของคุณตาวิถีไทยนะ สิมันนี่อันนี้โอ้แมลงแมลงแมลง อันนี้น่าจะเป็นศัตรูพืชหนอนผีเสื้อ นี่ หนอนผีเสื้อมาหลบทำ มาไข่ใส่เนาะ เออต้องกำจัดเดี๋ยวมันก็จะมากิน ใบไม้ของเราเนาะอืมเห็นบอก ศัตรูพืชนี่ก็มีทั้งศัตรูที่เป็นแมลงกลางคืนเนาะแล้วก็พวกหอยทาก ที่ขึ้นมากินจนหมดนะท่านผู้ชมตอนกลางคืนนี่เดี๋ยวต้อง อ่าสังเกตถ้าหากมันมาอีกเดี๋ยวเราก็จะเอา เอ่อเอาไอ้ ยากำจัดศัตรูพืชนี่มาโรย ยาฆ่าหอยทากหรือเกลืออะไรต่างๆที่มีบรรดายูทูบเบอร์นี่มาอ่ามาแชร์ประสบการณ์หรือ เอาเก็บไปทิ้งเนาะเออก็เอาผสมผสานกันในหลายวิธี อันนี้เบอร์เบิลมาร์ก ด่างนี่ก็เช่นเดียวกันเนาะก็จะสบประสบปัญหา พวกแมลงต่างๆทีนี้ถ้าถามว่าต้นเบอร์เบิลมาร์กด่างนี้เป็นต้นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทย เรามาดูว่า อะไรที่เป็นความสวยความงาม มันดีมันงามมันจบ ดูแล้วรู้สึกสดชื่นผ่อนคลาย นี่คือความเป็นมงคล ดีคือมงคลเห็นไหมสวยคือความเป็นมงคล คัก เป็นมงคล เพราะฉะนั้นแล้วต้น เบอร์เบิ้ลมาร์คด่างต้นนี้ก็เป็นมงคลเป็นต้นไม้มงคลเขาปลูกไว้ในกระถางงามๆนะ โชว์ ให้คน ที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นในห้างสรรพสินค้า ในโรงงานในสำนักงานในหน่วยงานเนาะ บ้านพักโฮมสเตย์ อ่าหรือสปาแบบนี้มักสิเอาไปปลูกไว้หรือบ้านของดารงดาราอะไรต่างๆก็จะซื้อมาประดับ นะเพราะมันเป็นต้นไม้มงคลต้นไม้สวยงามโอ้ ในช่วงหนึ่งนะหรือว่าช่วงนี้ก็ตามนะที่คุณตาวิถีไทยเข้าไป ดูอยู่ในอินเทอร์เน็ตพิมพ์เข้าไป อาทิตย์แรก ก็ถ่ายรูปนะโพสต์หาทางอินเทอร์เน็ตทาง Google นะถ่ายฟึบฟึบฟึบไป อ่ามีภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาไทย เบอร์เบิล มาร์ค ด่างมาสั้นโหทางใต้ สี่พัน อ่า ห้าพันโอ้มันแม่นอีหลีบ่คือแพงแท้ โอ้อาจจะเป็นราคาเก่าที่เขาเขียนไว้ในสมัยที่มันกำลังดังๆกำลังฮิตๆนะราคา สี่พัน ห้าพัน แต่ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ถึงก็ได้นะบางทีคุณตาอาจจะพิมพ์เข้าไปแล้วก็คลิกหาเข้าไปอ่าแต่ถ้าเข้าไปตามหาจริงๆแล้วอาจสิบ่แพงนะอาจสิถูกๆลงนะ เขาบอกว่า ในสมัยนั้น ราคาใบหนึ่งก็ตกห้าร้อย สามร้อยถึงห้าร้อยนี่ใบนี่แบบนี้นะถ้ามารวมๆกันจุ่มๆแบบนี้เป็นกอเงาใหญ่ๆแบบนี้เอาตีเป็นใบละสามร้อยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ นี่ยังบ่ได้ทั่วได้นี่อ่าเอาตี ต้นนี้ประมาณสามสิบใบ อ่าทั้งใบน้อยใบใหญ่มาก อ่าด่างไม่ด่าง ตีใบละสามร้อยฮะสามสามเก้าต้นนี่เก้าพันปาทิโทแม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยโยมันแม่นนะท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เออตัวนี้คือมาเป็นจุ่มๆแท้เจ้าซื้อมาเก้าพันบอกคุณตาวิถีไทยบอบอได้ฮอดอันนี้เพิ่น คนที่คุณตาท่านนั้นเพิ่นไปขายไปขายต้นไม้สมุนไพรเอ่อต้นไม้ อ่าต้นไม้มงคลนี่แหละคุณตาก็เลยถามว่าอันนี้เท่าใดคุณตาเพิ่นว่า อันนี้คือสิแพงเนาะครับเนาะเพิ่นว่าต้นหยังอันนี้ เราก็สิบอก คุณตาวิถีไทยอยู่บอกคืออ่าเบอร์เบิ้ลมาร์ก อ่า ฟิโลเราบ่ได้เว้าฟิโลเดนรอนนะอ่า เบอร์เบิลมาร์ค <coughs> ขออภัยครับเบอร์เบิลมาร์คแล้วอะ แต่เราก็บ่ได้เว้าดอกว่าเป็นฟิโลเดนตระกูลฟิโลเดนรอนที่คุณตาวิถีไทยมาเบิ่งมันเป็นตระกูลฟิโลเนาะ อืมเอ้า สองร้อยห้าสิบแล้ววะ เออจัดไปเลยคุณตาวิถีไทยยังบ่มีเด้อยู่ในเฮือนยังบ่มีกันเลยเอาเอาใส่ถุงใส่ถุงสองร้อยเนาะคุณตาเนาะเอาสองร้อยก็เอาขึ้นมา <laughs> ในเฮือนเรามีหลายขนาด เราเพาะพันธุ์ไว้เป็นดงเราว่าเออเป็นดง ฮอดได้หานทิ่มอันตูที่มันบ่เป็นด่างนี่ตัดออกนะมันหลายมันหลาย งูไปอยู่แล้วว่าเออมันหลายแล้วงูไปเกี้ยวอยู่นะเอาตัวที่เป็นด่างนี่มาปักซ้ำใส่กระถางแล้วก็เอามาขายแบ่งขาย มันเยอะมากแล้วว่าเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปปักชำขายแล้วว่าขายได้ดีอยู่ แบ่งใบออกนี่ก็ยังได้ขายอยู่ใบละห้าสิบห้าสิบแล้วว่ะ อ่าเอามาปักชำใส่กระถางแล้วก็ขายงามๆกระถางละห้าสิบห้าสิบก็ยังได้ขายแล้วว่าเพราะมันเป็นต้นไม้ด่างเบอร์เบิลมาร์กด่างแล้วว่า อืมถ้าเป็นเบอร์เบิลมาร์กธรรมดาแบบนี้ นะ มันมันบ่มีค่ามันกับดีอยู่อ่าเป็น ฟิโลตระกูลฟิโลอยู่นี่นี่แบบนี้ นะอยู่ในต้นเดียวกันนี่แหละแต่ว่ามันมีทั้งด่างและไม่ด่างอืม มันก็สิบ่เป็นราคา อ่ามันสิเป็นราคานำตัวที่มันด่างนี่เราว่าอ่ากับปัก ออกมาขยายออกมาขายอ่า นอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลแล้วนะไม้ประดับสวยงามแล้วคุณครู อาจอาจเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เห็นบอกเวลาที่เรา เรียนในหนังสือวิทยาศาสตร์เบื้องต้น คุณครู บอกว่าต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดแต่ละประเภทนี่ สิมี คุณสมบัติในการคลายออกซิเจนนะ คลายออกซิเจนอยู่ที่ว่าต้นใหญ่ต้นน้อยต้นใหญ่ก็คลายออกซิเจนหลาย ต้นน้อยก็คลายออกซิเจนน้อยตามมวลของต้นตามขนาดของต้นว่าง่ายๆไป อืม แล้วตระกูลฟิโลเดนดรอนนี่ก็ถือว่าเป็นตระกูลที่ ฟอกอากาศนะเป็นไม้ประดับ ไม้สวยงามไม้มงคลไม้คลายออกซิเจน ไม้ปรับอากาศบางคนบางโรงแรมดังๆโรงแรมระดับห้าดาวนี่เอาไปปรับอากาศอยู่ในห้อง อ่าโชว์รูมหรือว่าอยู่ในห้องรับแขกเนาะ หรือเอาไปไว้ในห้อง ห้องน้ำมันนี่ปรับอากาศให้มันดีขึ้นอืมคนมา ห้องสุขาห้องแห่งความสุขก็จะเจอต้นไม้อันนี้งามๆหรือไม่ก็พลูฉลุแบบนี้เป็นต้นเนาะ อ่างามๆหรือ จัดอยู่ในห้องสวน ต้นไม้สวนคล้ายๆกับว่าห้อง Coffee Time เวลาที่คนมา มาพัก มาจัดอบรมสัมมนาประชุมเชิงวิชาการ เนาะก็จะเห็นต้นไม้งามๆอ่า ฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์คด่างต้นนี้โอ้โรงแรมอันนี้สวยจังเลยเพิ่นว่า มีต้นไม้ด่างๆสวยๆแบบนี้ เจ้าของโรงแรมบอกว่า เราปลูกไว้แล้วก็ลูกค้าที่มาพัก ในครั้งนี้ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทางผู้จัดการก็จะมีฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์คแจกให้ทุกคนเห็นว่าป้าทุโรงแรมอันนี้อยู่ใส่ฮะอืมคึกคักแท้ มีของที่ระลึกให้กับลูกค้าอีกนะอ่า นอกจากนั้นโรงเรียน เอาต้นไม้อันนี้เข้ามาบูรณาการกับการเรียนการสอน คุณครูบอกว่า วันนี้เราจะลงไปวาดรูปอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์นะอยู่ในซึ่งเป็นห้องเรียน ห้องหนึ่งละสวนพฤกษศาสตร์นี่นะ นักครูก็จะพานักเรียนลงไปศึกษาต้นไม้นั่นต้นไม้นี่โดยเฉพาะในเช้านี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์คด่าง <coughs> นะ แล้วก็ศึกษา ว่าเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะอย่างนี้เป็นต้นอืม เข้าไปถึงรั้วมหาลัย ฟิโลเดนดรอน เบอร์เบิลมาร์กนี้ เอามาเป็นโจทย์เอามาเป็น หัวข้อในการที่จะให้นิสิตนักศึกษานะศึกษาค้นคว้าเอาละวันนี้โจทย์ของอาจารย์ก็จะให้พวกเธอ ไปศึกษาหาข้อมูลฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์คด่างดูสิ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหน แล้วใครนำเอาเข้ามานะนำเอาเข้ามาพวกเธอไปหามาสิ อ่า ใครเป็นคนเอาเข้ามาเป็นคนแรก เนี่ยก็ภาษาเนี่ยฟิโลเดนดรอนเนี่ยเป็นชื่อภาษาอังกฤษแน่นอนอ่าเพราะฉะนั้นแล้วมีแบบนี้นี่นี่นี่สวยๆแบบนี้นะเอาไปหาข้อมูลมาเสร็จแล้วก็ทำเป็น รูปรูปเล่มนะทำเป็นรูปเล่มรายงานนะเอามาเสนอให้อาจารย์เอามา present หน้าห้องนะ present หน้าห้อง ใครที่ได้ข้อมูลละเอียด ถูกต้องอ้างอิงถูกต้องนะ อาจารย์ก็จะให้คะแนนเยอะ A B C ตามเนื้อหาอืมปฏิโททิโท นักเรียนนักศึกษา เอาไปค้นหาคลิกหาเบิ่งใน Google ใน YouTube ใน Facebook ไปหามานะอ่าเสร็จแล้วรวมไปถึงการเพาะขยายพันธุ์การปักชำเห็นไหมนี่อ่าไปหามาว่าวิธีการปักชำนี่มียูทูบเบอร์ท่านไหนที่มีวิธีการตัดปักชำกิ่งนะต้นฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์กด่างอืมไปหามา ทีนี้เมื่อพวกเธอได้ข้อมูลได้คะแนนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้พวกเธอโหลดลง Facebook YouTube อืม Instagram ไลน์ TikTok เพจเว็บไซต์ โหลดลงไปแล้วก็ใครที่อยากได้ข้อมูลฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์กด่างนี้ก็ไม่ต้องไปหาในห้องสมุดแล้ว เพราะว่ามันเสี่ยง อาจสิติดโควิดนะ เพราะว่ามีคนจำนวนมากอยู่ในหันนะ มีทั้งผ่อนคลายสวมหน้ากากบ่สวมหน้ากากอิสระนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็มาดูที่เว็บไซต์ของพวกเธอนี่แหละ ทีนี้ถ้าหากว่าใครอยากได้นะต้องการซื้อทักแชทเข้ามา ต้องการฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์กหนึ่งร้อยต้นครับอาจารย์พวกเธอก็ขายเลยนะ เพราะว่านี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ ต้นไม้เศรษฐกิจ นี่ใบนี้อาจารย์ว่าน่าจะถ้าปักชำแล้วเอาลงดินใส่กระถางสวยๆ น่าจะอยู่ที่ต้นละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทในช่วงนี้นะ ช่วงนี้ แต่ถ้าช่วงนั้นไม่ได้ สามถึงห้าร้อย เลยทีเดียวเชียวแหละสัน <laughs> เออ สร้างรายได้โมเมนต์ต้นไม้เกลียวกราดย่างไปตามถนนหนทาง ไปหาเก็บเอาเหมือนต้นหญ้าทั่วไปไม่ได้ ไม่มีต้องเจตนาปลูกแล้วก็ซื้อมาเท่านั้น คือคุณตาวิถีไทยซื้อมานี่นะอ่าทีนี้เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหมคุณตาวิถีไทยได้ฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์กเนี่ยเป็นต้นไม้มงคลนะ เราสามารถที่จะเอาไปเป็นของที่ระลึกในโอกาสวันเกิด Happy Birthday วันขึ้นบ้านใหม่ ผูกแขนเนื่องในโอกาสรับตำแหน่งใหม่นะ ย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ หรือในโอกาสวันอะไรที่เป็นมงคลมงคลเนาะเออโห คุณนานานับประการสรรพคุณอืมอเนกอนันต์ว่าง่ายๆไปทางด้านจิตใจทางด้านความสวยงามอ่าทางด้านคุณประโยชน์ อ่าในเรื่องของอากาศอ่าปรับอากาศด้วยเออครับการเรียนการสอนก็ได้นะคุณครูอาจารย์ หรือจะเอาไป มอบเป็นของที่ระลึก
ยายขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ซึ้งในน้ำใจ ฟิโลเดนดรอน เบอร์เมินมาร์ค เป็นต้นไม้มงคลสวยยายอยากได้มานานแล้ว แต่ว่ามันแพงยายไม่มีตังค์ซื้อหรอกหลานเอ้ยนี่ แค่เงินผู้สูงอายุ ยายก็เอามาซื้อกินซื้ออะไรก็หมดนะไม่พอเดือนละหกร้อยเจ็ดร้อย จะเอาไปซื้อต้นฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์กนี่ก็หมดแล้ว ขอบน้ำใจที่พวกเธอเอามาฝากยาย ยายก็จะเอาลงทำคอนเทนต์ ยูทูบพอดีเลย
ว่าสั่นเว้าไปน้ำมากพุ่งกระจัดกระจายไปพร้อมนะ <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์นะสร้างช่องขึ้นมาเพื่อที่จะได้ เล่นๆนี่แหละเฮ็ดเล่นๆอืมผู้ติดตามลาวกับโบลายไปไหนดอกประมาณ สามสี่ หมื่นนี่แหละว่าซั่น <laughs> เออ เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในบ่ายวันนี้ก็คือ ฟิโลเดนดรอน เบอร์เบิ้นมาร์คด่าง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้ของฝากของที่ระลึก สมาชิกใหม่ของบ้านคุณตาวิถีไทย พระเอกของเรื่องครับ ท่านผู้ชม